เราควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเราไม่รู้ตัวว่าในขณะนั้นเรากำลังโกรธ ทำไมเราถึงไม่รู้ตัวเพราะเราโกรธด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลิน และในขณะที่เราโกรธเนี่ยเรากำลังคิดในใจว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นแล้วเราก็คิดต่อไปว่าทำไมสันดานเป็นแบบนี้ทำกับเราแบบนี้มาหลายครั้งแล้วทำไมพูดจาแบบนั้นแบบนี้ทำไมไม่พูดจาแบบนี้แบบนั้นแล้วเราจะคิดต่อไปว่าแล้วเราจะจัดการในคนนี้ยังไงดีจะด่ามันยังไงจะว่ามันยังไงนั่นหมายความว่าอารมณ์โกรธเราเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะเราคิด ถ้าเราไม่คิดอารมณ์โกรธจะเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้แล้วเราคิดได้เพราะอะไร เพราะเราเอาตาไปเห็นเอาหูไปได้ยินเสียง การที่เขาพูดกับเราเราได้ยินเสียงพูดของเขาแล้วเรารู้สึกไม่พอใจในเสียงนินทาในเสียงด่า ไม่พอใจเมื่อเราได้ยินเสียงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเราก็เริ่มคิดตามทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นแล้วเราคิดไปในทางไหนคิดไปในทางไม่ดีเมื่อเราคิดไปในทางไม่ดีปุ๊บมันก็เกิดอะไรความโกรธเกิดขึ้นโกรธไม่พอใจโมโห ทีนี้เวลาเราโมโหเนี่ยเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวในขณะนั้นเพราะมันกำลังเพลินเพลินไปกับอารมณ์ที่เรากำลังโกรธกำลังไม่พอใจกำลังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคับแค้นใจในขณะนั้นมันเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็เกิดความโกรธทีนี้วิธีการเราจะควบคุมตัวเองเนี่ยให้อยู่เหนือกว่าอารมณ์เนี่ยได้ยังไงวิธีการคือสติ สติเนี่ยแปลว่าเครื่องระลึกได้ ระลึกรู้ได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้ อาจจะถามว่าถ้าเรามีสติรู้ตัวว่าเรากำลังพูดอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งรู้ตัวเลยนะเราจะตั้งใจพูดไหม ย่อมตั้งใจพูดถ้าเรารู้ตัวอยู่ต้องใช่ไหมเหมือนเราพิธีกรยืนพูดบนเวทีแล้วมีสติสัมปชัญญะในการพูดควบคุมตัวเองเพราะต้องพยายาม control คนในห้องประชุมเมื่อเขาพยายามพูดเขาประกอบด้วยสติเวลามีใครพยายามพูดถึงเขาเนี่ยเขาจะไม่ฟังเพราะอะไรเขากำลังมีสติจดจ่อกับสิ่งที่เขาพูดอยู่เนี่ยเรียกว่าสติคือเครื่องระลึกได้ระลึกได้ว่าในขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ฉะนั้นในฐานะเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องฝึกมีสติรู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังลงมือทำอะไรอยู่แต่เวลาเราโกรธอ่ะเรามักจะเพลินไม่รู้ตัวว่าเรากำลังโกรธอยู่เราก็โกรธไปเลยคิดไปแล้วก็ในใจคิดแต่ว่าอยากจะด่ามันกลับไปให้มันสะใจที่สุด ดังนั้นวิธีการฝึกคือเราต้องฝึกเจริญสติบ่อยๆด้วยการรู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรด้วยการอะไรไม่ไปคิด ไม่ไปคิดอะไรไม่ไปคิดในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจไม่ไปคิดตามอารมณ์ที่มันไหลไปตามอำนาจในความเพลินพอใจ ไม่ต้องคิดมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะว่าเรากำลังได้ฟังเขาอยู่แล้วเราจะไม่โกรธวิธีการดับความโกรธอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออะไรเมตตาต่อเขา สงสารเขาเขาน่าสงสารเนาะเขายังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราอยู่เลยดังนั้นในฐานะที่เราพอจะเข้าใจภูมิอรรถภูมิธรรมอยู่บ้างพอจะมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้างพอจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังว่าต้องให้อภัยแก่คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเราก็เลยเมตตาสงสารต่อเขาดีกว่าว่าสิ่งที่เขากำลังด่าเราเนี่ยเกิดจากความที่เขาไม่เข้าใจเราสิ่งที่เขากำลังทำให้เราโกรธอยู่เนี่ยเกิดจากการที่เขาเนี่ยไม่เข้าเจตจำนงไม่เข้าใจเจตจำนงหรือเจตนาของเราอย่างแท้จริงดังนั้นเรามีความเมตตาต่อเขาดีกว่าวิธีการดับความโกรธเนี่ยมีอยู่4วิธี 1. มีความเมตตาต่อเขาเมตตาแปลว่าอะไร ปรารถนาดีเราปรารถนาดีกับใครเราด่าเขาลงไหม ด่าไม่ลงนะเพราะเราปรารถนาดีกับเขา 2. กรุณาคอยช่วยเหลือเขาแม้เราจะไม่ชอบขี้หน้าเขานะแต่เราจะคอยช่วยเหลือเขาได้เช่นเราไม่ชอบขี้หน้าครูบาอาจารย์เราบางคนอาจารย์เนี่ยมองอยู่เนี่ยอาจจะไม่ชอบขี้หน้าใครบางคนก็ได้แต่เราจะกรุณาด้วยการคอยช่วยเหลือครูอาจารย์คนนั้นอย่างดีเยี่ยมช่วยเหลือเขาแม้เราไม่ชอบเขาทำไมอาจารย์คนนี้ชอบดุเราจังเลยชอบว่าเราจังเลยแล้วเรารู้สึกมีอารมณ์โกรธไม่พอใจหงุดหงิดแต่ถ้าเราพยายามคอยช่วยเหลือเขาอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดนี้จะดับไปเพราะเราจะมีความเมตตากรุณาไงเมตตาคือปรารถนาดีกรุณาคือคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเขา มุทิตา คอยให้กำลังใจแก่กันและกันเวลาที่เขาตกยุคทุกข์ได้ยากมีความลำบากในการใช้ชีวิตเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเราคอยให้กำลังใจแก่เขาแม้เราจะไม่ชอบพอใจเขานะแต่ถ้าเราสามารถให้กำลังใจแก่เขาได้ความโกรธเราจะค่อยๆดับไป ตัวสุดท้ายถ้าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วเขายังโกรธเรายังทำให้เราไม่พอใจเราวางเฉยไปเลยไม่ต้องไปสนใจเขาว่าเขาจะคิดยังไงกับเราปล่อยไปไม่ใช่เรื่องของเราหน้าที่เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองน่าจะดีที่สุดน่าจะเหมาะที่สุดประมาณนี้เนาะ นี่วิธีการดับความโกรธความไม่พอใจมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับปัจจุบัน